สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเผือกเชื่อมกันค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ใช้เผือกนะคะประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ขนาดตามต้องการเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็นำเผือกนะคะ ลงไปนึ่ง หกถึงเจ็ด นาทีค่ะ พอให้เผือกสุกเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเชื่อมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายค่ะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ถ้วยครึ่งค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายให้หมดค่ะ ค่ะ พอเราเคี่ยวน้ำตาลนะคะ จนงวดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปหนึ่งซี่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลตกผลึกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเผือกที่เรานึ่งแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการเชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำเชื่อมนะคะ จะซึมเข้าไปกับตัวเนื้อเผือกค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เผือกของเรานะคะ น้ำเชื่อมก็แห้งประมาณนี้นะคะ ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกะทิราดกันต่อเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำกะทิราดกันนะคะ เราก็ใช้กะทิค่ะอยู่ที่หนึ่งถ้วยครึ่งค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ คนแป้งและเกลือให้ละลายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เปิดไฟนะคะ ต้มกะทิให้เดือดเล็กน้อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้มกะทินะคะให้เดือดค่ะ แต่ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ ค่ะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟค่ะ นำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เผือกเชื่อมของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆเลย ก็ทานคู่กับกะทินะคะ ราดลงไป หรือว่าจะทานแบบเปล่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ทำง่ายๆกันเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ